ระดับไอ้นี่
เออแล้วมึงจะไปยังไงเนี่ยถ้าไปแล้วเจอจ๊ะเอ๋ขึ้นมาก็จีจีอ่ะใครสักคนหนึ่งที่ต้องตายอ่ะ
ใครสักคนหนึ่งที่ต้องตายด้วย
อย่าไปบันนี่อ่ะมันรู้สึกถ้ามันไม่จอกไม่ออกจากคาโก้นะ
โอเคว่าเดี๋ยวเดินตายแพ้ไป
Nightmare
เดี๋ยวพอจะตายก็นี่เอาโต๊ะพุ่งก็ชนรับแพ้เลย
<chuckles> ไปเลย
โอ้ยไอ้เคชิ
แม่งหน้าหมีสัตว์
เว้ง เว้ง
Nah, these employees have some explaining to do.
เฮ้ย โอ้ยเหี้ยเพลงดังเกินไม่ได้ยินเสียงตีน สวัสดีวันจันทร์อุบาท
ในรอบนี้มันไม่ออกมาเอ้ยออกมาแล้วไอ้เหี้ยออกอัดหน้ากูเลยไอ้สัตว์
<chuckles>
<laughs> กูกำลังจะพูดเลยยังไม่ออกมาไอ้เหี้ยออกอัดหน้ากูเลย
ผ้าม่านไหลเร็วขนาดนั้นเลยเหรอหรือว่าไง
ไม่ใช่มันมันเดินออกมาไอ้เหี้ยไว
ไหลเร็วไหลเร็ว
อืม
เออ
งั้นผมเกี่ยวว่าโชคดีแล้วกันนะ
แบบคือผ้าม่านยังปิดอยู่แต่ว่าคือเดินออกมาแล้วเหรอ
โย่ what's up
ไม่ใช่ เปิดเปิดมามันก็พาบ้านก็เปิดอยู่แล้ว
เฮ้ยไปฝั่งดิซ้ำไปฝั่งนึง
ว้าว
อย่ามาเลยฝั่งกู
แป๊บหนึ่งมีตัวอะไรไม่รู้เดินผ่านเนี่ยขอเวลาก่อน เมื่อกี้เหมือนมีตัวอะไรไม่รู้เดินผ่านห้องไปแล้วแป๊บหนึ่งก็แพ้
จ้องมันก็หมดแล้ว
เอ๊ะหรือว่าถ้าเปลี่ยนจากที่แบบต้องดู Foxy และ Bonnie เนี่ยไม่ไม่ซ่อนในตู้ดีกว่าเหรอซ่อนในท่อ
ฮะ
ซ่อนในท่อให้ทัน
ส่วน
เอิม
ตอน
ไอ้แพ้ชิก้าไม่เดินออกมาแล้วทำไงมันเดีย
ตอนตอนในท่อไงกูไม่มึงไม่กลัวกูโดนกูเด้นเหรอไอ้เหี้ย
มองแค่มองก็จบแล้ว
เออว่ะ
มองอยู่มองอยู่
กูกูซ่อนคือกูซ่อนนานไม่ได้ด้วยนะเหี้ยรอบเนี้ยกูเด้นมาไว
อืม
ฟ็อกซี่ยังไม่ออก
มันจะไม่มีห้องมันไม่มีตัวอะไรมาใช่ไหมในนี้ ฮัลโหลไอ้แพ้
ไม่ใช่กระต่ายเอ้ยไม่ใช่มีแค่เป็ดตัวเดียว
มีเป็ดตัวเดียวใช่ไหมให้เขาจ้อง เอ เอฟ เค กับมันแหละ เอ้ยมีคำถามถ้าจ้องมันแล้วพับจอได้ปะ
มึงลองดูดิ กูยังไม่ลองกัน
หนีพับจอไปเล่นในเคาน์เตอร์ไซด์แม่งไง
ไฟล่างไฟล่าง
ไปรอดวะ เนี่ยหน้าที่ใหม่จ้องเป็ด
ไอ้เหี้ยมาบ้านกูไอ้เหี้ย
พอช่วยแผนหนักทางของคิว
บันนี่มาบ้านกูอะ อ่าไฟบน ไฟบนไฟบนไอ้เหี้ย ต้มแล้วนะเว้ย
แพรมาซ่อมเลยจ้องเป็ดให้อยู่
ไม่ใช่มึงมึงซ่อมได้มึงแค่จ้องแล้วมึงก็เอียงคอนิดหน่อยอะ
อ๋อโอเค
มึงเอียงดีๆมึงเอียงให้มันเห็นหน้าจอมันอะ
สองขีดแล้ว
มึงอย่า
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
ไอ้สัตว์เดี๋ยว
เอียงได้เอียงได้
เสร็จละ
บอกนะฟ็อกซี่ออกมากูเปิดประตูไม่ได้แล้วเนี่ย โอ้เซอร์ไพรส์เลยไอ้สัตว์ออกมาแล้ว โอ้ยแล้ว freddy แม่งอยู่นู่น โอ้ยเฮียเอ้ยแม่ง โยกหัวรอกูไล่สัตว์
ตัวอะไรวะ
ฟ็อกซี่
อืม แล้วพอเพชรก็ออกมาแล้วใช่ไหม
ยัง กูดูอยู่
เมื่อกี้ท่านบอกว่าตัวอะไรวะท่านบอกดู
ไอ้ตรงไอ้แพรแพรไอ้ตรงที่มันอยู่นี่เขาเรียกอะไรไฟล่างใช่ไหม
ไปบนกลัวไฟล่าง
ใช่ มันกูไฟบน เอาไว้ ใจ อืมทีนี้ก็อ่านมังงะแล้ว
อ้าตายสัตว์
จีจี
อ่า
เกิดอะไรขึ้นวะท่าน
ตายดิโดนฟ็อกซี่ไอ้เหี้ย
มันทำไม่มันคือประตูเหรอหรือว่าไง
มันเร็วมากฟ็อกซี่อ่ะ
ฟ็อกซี่มันต้องมีคนดูไอ้เหี้ยกูกูต้องไปดูกล้องอ่ะดูมันมาทางไหน
ก็ปิดสองทางก็เปลืองไฟเนาะ
โอ้ยอย่าอย่าหาเปิดเลยเปิดปุ๊บกูตายไวมากเลยไอ้เหี้ย พวกมึงอะต้องรีบซ่อมไฟให้มันไวเหี้ยกูจะได้ไอ้เนี่ยแต่พวกมึงอะซ่อมกันช้าไอ้เหี้ยมันหมดไว
อะกดอย่างช้าพุ่งตรง
เมื่อกี้เรียกให้จ้อง
ไม่หรอกกว่าจะ
ไป บอก
กว่าจะซ่อมเนี่ยกูบอกแล้วแม่งไอ้เหี้ยหมดไปละขีดหนึ่งอะ
มันเร็วมันเร็วมันเร็วขึ้นอ่ะ
ไม่อยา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 
ใหญ่ <laughs> เออมันมันเป็นไฟเงี้ย
ไม่เหี้ยขนาดไปกันสองคนนะเนี่ยไอ้เหี้ย
ก็มันเป็นไฟเงี้ย มันเป็นนีออนเนาะ อม อ๋อไม่ดับแล้ว เร็วเร็วเร็วมั้งไม่รู้ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเมื่อกี้เบียดเท่าไหร่จำไม่ได้ต้องถอดอันนี้ป่ะ ไม่ต้องโอเค จะได้เสียบ
กูบอกเลยต้องมีสักคนตายเพราะพับปิดอะ
ว่าเป็นผมนั่นแหละ
ไม่รู้อะถ้าถ้าไอ้เจตายกูบอกเลยก็ตายหาหมดอะ แต่ถ้าไอ้สองคนเนี้ยคนใดคนหนึ่งตายก็ไอ้นั่นแหละเวลาโดนแช่
เกมนี้คือคนใดคนหนึ่งตายแล้วกับจบเกมเลย
เอไฟมึงมีควันขึ้นป่ะดูดิ
ไม่มีไม่มีเมื่อกี้เมื่อกี้กูเพิ่งสับสวิตช์ไปเอง
ไม่ไม่หมายถึงว่าควันควันไอ้นั่นน่ะ ควันสาย
อะไร
ไอเนี่ยไอหม้อแปลงอ่ะ
ตรงไหนอะไร
ไม่ถึงว่าไฟไฟไฟบนมันอ่ะ
ถามใครถามกูเหรอ
ใช่ถามมึงอ่ะ
เพิ่งกดซ่อมไปเองเมื่อกี้
อ๋อโอเคดีละ ไอสัตว์กูโดนเนี่ยไอเหี้ย
มาเป็ดเหรอ
โดนแดก โดนเออคุณไอ้นี่ คุณมาริโอเน็ต
เรียบร้อยแล้วไอ้เหี้ย
มาริโอเน็ตก็พับเพจนี่แหละไอ้เหี้ย
ไปมอบกันเลยดีกว่า
เฮ้ยเวลาไม่โดนฟรีซไอ้เหี้ยกูยังไม่
อ่าได้ได้
เวลาไม่โดนฟรีซกูจะยังไม่บอกกูจะหมุนตัว
ไม่มึงรู้เด้ไม่รู้ฟิถ้าเกิดไฟพังอันหนึ่งมันก็ไฟมันก็ลดนะเว้ย
ก็จริง
เดี๋ยวไฟดับแล้วก็รู้เองอะ
แต่ว่ามันถ้ามันขึ้นว่าทำไอ้นั่นก็รู้เลยแต่มันยังไม่ขึ้นกูจะไม่กลัวกูจะหมุนตัวเองต่อไป
แล้วก็รอคนหนึ่งโดนมาริโอเน็ตฆ่าไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูลองพยายามดูอีกรอบก็ได้เดี๋ยวลองซ่อมสองอันดู
กูก็ใส่
ไม่ไม่ไม่กูซ่อมมันเดียวแหละเออซ่อมไปนี้ให้ได้แต่เมื่อกี้ไม่รู้ไงว่าต้องซ่อมด้วยเลยให้ดูอย่างเดียว
ไม่ถึงว่ามึงอะไปอยู่กับพี่เขาไงเดี๋ยวกูซ่อมสองอันดูไอ้เหี้ยลองเร่งดู
เอางั้นเหรอโอเค
เออ
ถ้าเอ้ยกูว่าสองคนอะไรไปกันดีแล้วไอ้เหี้ยมัน
หรือว่าหรือว่าจะรอให้กูแบบหรือว่าจะรอให้กูซ่อมแบบให้กูอยู่ห้องของกิวแต่พออาเคมีไปหาปุ๊บเดี๋ยวกูแบบวิ่งแบบ
ไม่ต้องอะ
ซึบ
มึง
ง่าย
มึงเอ้ยฟังกูมึงไม่ต้องมายุ่งห้องกูหรอกห้องกูไม่มีแค่อะไรอ่ะห้องกูมีแค่ไฟพวกมึงอะซ่อมช้าแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
อืม
เออปัญหาห้องกูอะมีแค่แบบไฟอะมันซ่อมช้าแล้วไฟมันหมดไวไอ้เหี้ย เพราะว่ากูอะต้องปิดประตูบานหนึ่งเพื่อกันไอ้อีฟ็อกซี่เนี่ยมันเข้ามาหากู
เอ๋อผ่านแล้ว
เห็นไหม
ก็ชนะ
The fuck
ก็ดี
กลัวไอ้เหี้ยแม่งต้องมาเอียงตัวสามร้อยหกสิบองศาไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยเหี้ยตอนกูอยู่คนเดียวอะ โอ้ย
คอมพีทไอ
คือ
แม่งกว่าจะกดไอ้สัตว์โคตรนานเลยไอ้เหี้ย
ห้า
ไหนหกมีเปล่า
ในหกเอาจบไปเลยเหรอ
ไม่หกอาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวัน
จบไปเลยไอ้เหี้ยกูจะได้ไม่ต้องกลับมาเล่นอีกไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีคาซีน
เฮ้ยเด้
What are you doing?
กูปิดเหรอ มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
What do you mean?
แล้วทำไมมันเหลือแค่สามคนวะ
สี
มึงก็ไม่เห็นดูว่ามึงกูมองใครเหี้ย
มองเจนี่หว่า ใช่ไหมทุกคนเนี่ยมองเจใช่ปะ
มุมเกเกเปล่าไอ้ไอ้นี่กูมองกูไอ้เหี้ย
เฟดดี้นี่หว่า
ว้าว
เฮ้ย มึงเฟี้ยวอ่ะ หาแล้วแดก
จะทำอะไรก็ทำจะปั๊บเชื่อพับจอไปเล่นเกมวะเนี่ย
โดนเฟสสองอะ อื้อหือเสียง